สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่างหำ DIY ทุกท่านนะครับ วันนี้ช่างหำพามาดูอาการคลัตช์หมดของรถยนต์นะครับ รถยนต์คันนี้เป็นมิตซูบิชิไทรทันปี 2012 หรือว่าไททันตัวรุ่นแรก อาการคลัตช์หมดก็คือเหยียบแล้วมีแต่เสียงเครื่องยนต์รอบเครื่องยนต์ขึ้นสูงแต่ รถวิ่งไม่เร็วนะครับผม เหมือนมันจะมีลื่นๆในคลัตช์ในเกียร์อะไรสักอย่าง เป็นอาการของคลัตช์หมด คลิปนี้ไม่ได้มาสอนซ่อมนะครับ ไม่ได้มาสอนซ่อม ไม่ได้มาซ่อมให้ดู ไม่ได้มาอธิบายให้ฟังเรื่องอะไรอารมณ์อะไรอะไรต่างๆ แต่จะมาบอกวิธีว่า แต่จะมาบอกเหตุผลว่าทำไมขับแบบไหนคลัตช์ถึงหมดไว เป็นเพราะเวลาที่คนขับรถคนนั้นๆ เวลาขับรถไป ไม่ยกเท้าออกจากแป้นเหยียบคลัตช์ ทำให้บางจังหวะมีการกดคลัตช์แช่ไว้ คลัตช์นี้มันจะ จับกันอย่างนี้นะครับ เวลาเราเหยียบมันจะทางออก ถ้าจับกันมันหมุนมันก็ทำให้รถวิ่ง ถ้าทางออกมันก็ ส่งกำลังต่อไปไม่ได้ทำให้รถไม่วิ่ง แต่พอเวลาเราวางเท้าไว้ในแป้นเหยียบคลัตช์บางทีบางจังหวะเราเผลอตัวลืมตัววางเท้าหนักไปมันก็จะ เปิดนิดปิดหน่อยจับนิดจับหน่อยทำให้คลัตช์หมดเร็ว อาการคลัตช์หมดเร็วส่วนมาก 99.99% เกิดจาก ผู้ใช้รถนะครับผมไม่ได้เกิดจากรถนะครับ อาการนี้ เกิดจากผู้ใช้รถซะเป็นส่วนใหญ่ชอบวางเท้าไว้ในแป้นเหยียบคลัตช์ใครทำแบบนี้อยู่เลิกได้แล้วครับผม ยกเท้าออกมา วางด้านนอก วางด้านข้าง แล้วแต่สะดวกแล้วแต่ถนัด โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับผม วันนี้ไม่ได้มาซ่อมอะไรให้ดูครับ แต่มีสาระมีความรู้มามอบให้ท่านผู้ชม FC ที่น่ารักของช่างหำ DIY สวัสดีครับ